To go before we enter into the year two thousand twenty-four.
เย้ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะทุกคนละแล้วก็อยากให้รู้เลยว่า ไม่ว่าปีใดก็ตามเนาะขอให้ทุกวินาทีนะเป็นการเกิดใหม่เนาะไม่ต้องรอวันปีใหม่ให้นานนะโอเคไหมจริงๆแล้วเนี่ยคุณเกิดใหม่ได้ทุกวินาทีเนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รักตัวเองมากพอที่จะพาตัวเองเกิดใหม่เนาะเรื่องไหนที่ไม่ฟินเนี่ยก็ลืมมันไปซะเนาะเพราะไม่เป็นประโยชน์ที่จะคิดต่อไปเนาะแต่ถ้าเรื่องไหนที่ดีงามเนี่ยให้ rerun มันซ้ำนะลูกอันนี้ก็แทงแล้วก็ใช้ได้ทั้งชีวิตเลยแล้วจงรู้ไว้ว่าการ เกิดใหม่เนี่ยคือเกิดได้ตลอดเวลาทุกวินาทีเลยไม่ต้องรอวันปีใหม่หรือว่าการตั้งชีวิตตั้งหางเสือชีวิตเนาะหรือว่าเป้าหมายชีวิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ต้องรอวันปีใหม่นะลูกนะรักทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้พามาเขาดาวที่ไอคอนสยามที่ วี ไอ พี เราเย่ที่ไอคอนสยามเป็นที่ที่ปังที่สุดนะแล้วก็อยู่ที่ริมแม่น้ำเลยโอ้โหเดี๋ยวคงปังกันแน่ๆเลยเด็กๆทุกคนรักเย้ วู้
เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะมี
เย้สามนาทีแล้ว
แต่จริงๆเราก็เกิดใหม่ได้ตลอดจริงๆนะทุกวินาทีนะ
ใช่
อันนี้ก็คือแบบว่าในแบบ moment ของโลกมนุษย์ที่เรา
ใช่ถูกต้อง
ความแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆค่ะ
ครับผมเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทยครับประมาณสิบนาทีฮะที่จะเต็มไปด้วยความสวยงามของพลุต่างๆเราถูกต้องนะครับและที่สำคัญ
หูสิบนาทีเลย
โอ้ยปุ๊บสี่นาทีโคตรนาน
สิบถึงสิบสองนาทีนานมากโอ้
อ่ามีโปรเจกต์ใช่ของเรา
เราก็จะแบบว่า
โอ้
ยินดีครับยินดีครับ
ขนลุกไปด้วยกันนะ
แล้วดูใส่ชุดกันเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ติดริมแม่น้ำสุดเลยนะน้องที
เออจริงๆแล้วอาจจะได้ภาพสวยๆแบบไม่ตั้งใจก็ได้นะถ่ายเล่นไปถ่ายเฮ้ยออกมาสวยงามลองส่งเข้ามาดูประกวดไปอาจจะได้รับเงินถึง สองแสน บาทกลับบ้านได้ครับสุดได้โบนัสผมว่า
เออแล้วเขามีประกวดด้วยนะถ่ายรูปคู่ด้วยนะ
เออ
คืนนี้
ได้เงินสองแสนกลับบ้านไปด้วยนะ
เออโห
เออ
ก็ต้องเป็นของใครของเดาอะดิ
เดาสิ
เย้
Yeah. If you guys want to join
พร้อมหรือยังเด็กๆเดี๋ยวเราจะเข้าดาวกันแล้วอีกกี่นาทีเอง
เฮ้ยสองนาทีใกล้แล้วใกล้แล้ว
สองนาที เย้แต่จริงๆเราเกิดใหม่กันไปนานแล้ว
Who knows, you might be the lucky ones. Yeah.
เกิดใหม่อมตะ
เกิดใหม่อมตะเกิดใหม่อมตะ
เรามีแต่เกิดใหม่อมตะเออไม่ต้องรอปีใหม่ แต่อันนี้เราก็มา enjoy เนาะ
เอ อ
เฮ้ยก็เป็นจุดที่แบบดูพลุที่ใกล้แบบ the best มากเลยนะ
ที่ปังที่สุดแล้วเนี่ยโอ้โห
Right here at Icon Siam tonight at the Amazing Thailand Countdown twenty twenty-four, guys.
two minutes ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
โอ้ ห้ากิโล
โอ้ โหแล้วจะบอกว่าผู้นี่ตรงกลางหัวเลยแน่นอนเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โรงแรม
ผู้กลางหัวแน่นอนเลยบาเดีย
แห่งใหม่ฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้ครับก็จะได้ดูโชว์พลุของเราอย่างสวยงามเลย
ใครมานอนโรงแรม
那今天呢，我们的笑容天地
เอ อ
นี่มาแล้วโดนไหม
อุ้ยมาอีกแล้วโดนมาอีกแล้วโอ้ โอ้โหมีทั้งโดนมีทั้งอะไรเต็มเลยดูทรงอ่ะ
ว่าโดนออกมาด้วย
โอ้
设有比赛啊，是主要是我们秀出二十万泰铢顶在这里，谢谢，
โอ้ยน้ำเพียบเลยว่ะ อันนี้ออกไปก่อน
ประมาณ
แม้แต่ค่ะแม้แต่ทุกท่านที่ก็สามารถที่จะเข้าร่วมการประกวด
ครับผม
โอ้
ในครั้งนี้ได้ค่ะเพราะเราไม่ได้จำกัดว่า
มาแล้วมาเป็นสีดุ้งเลยสีดุ้งสีดุ้ง
ครับผม ประมาณหนึ่งนาทีครับเราจะมาเข้าดาวด้วยกันครับในพื้นที่แห่งนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
around one minute left before we count down to the new year twenty twenty-four here guys.
เย้
We'll start our countdown at around thirty seconds together.
วู้
ตัวสวยมาก
รักทุกคนเลย
อุ้ยเป็นสีรุ้ง
เป็นอะไรกันวันนี้นักหนาเนี่ยงงมาก
最后一分钟，希望
<laughs> เหมือนกับเราเนี่ย
倒数
เนี่ย ลื่นไหลไปทุกกระแส วู้ไปแล้วไปแล้ว
Around forty seconds, guys, before we head into two thousand
เฮ้ยสามสิบแป ด
ว้า
twenty-four. สามสิบกว่าวินาทีเท่านั้นนะครับผมโดรนมาแล้วครับโดรนมาแล้ว
มาแล้วสามสิบแล้ว
นี่ครับ
โอ้ยขนลุกขนลุก
เป็นเอกลักษณ์ของเราครับเราจะเข้าดาวด้วยโดรนครับซึ่งนับถอยหลังนะครับ Let's go twenty
เฮ้ย เฮ้ย
nineteen
เฮ้ย
eighteen seventeen sixteen fifteen fourteen thirteen twelve eleven ten nine eight seven six everyone four
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว
Uniting diversity.
ยิ่งใหญ่ด้วยความหลากหลาย
โอ้ โอ้ยไหนอะ โอ้ ว้าว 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 เย้ โอ้ย ดุ้งเลยดุ้ง โอ้
The power of Thainess.
ขออยู่ตรงนี้หน่อย
辉煌泰国力量。
มาเดียวมาเดียวอยู่ตรงนี้เห็นกล้อง เห็นกล้องเห็นกล้อง เย้ วู้ โอ้ ว้าว โอ้ วู้ ว้าว อุ้ยเด็กๆชอบไหมโอ้โหไพศาล อุ้ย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  วู้ โอ้ ว้าว โอ้ วู้ เออสวยไหมสวยไหม โอ้
โอ๊ย
เฮ้ยเป็นไงชอบไหม
สนุกเกินไป
โดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชน
เย้ มีอีกตั้งเยอะนี่ยังไม่หมด ยังไม่หมดมีอีก วู้
Happy New Year ทุกคนนะแล้วก็เกิดอะไรทุกคนนะเอ้เรา
เย้ร้องไปเลยน้องร้องไปเลยอ่ะคูมน้ำตา เห็นไหมชอบไหมชอบไหมโอ้ โอ้ กลางหัวมันเป็นยังไง โอ้ โอ้โอ้ยดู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 เส้นดิดูเป็นเส้นเลย
ละเอียดมาก
วู้ วู้ เย้ วู้ ถ่ายถ่ายคลิปจากตรงนี้ไหมถ่ายคลิปจากตรงนี้ป่ะ
ร้อนร้อนถอดไหม
เออ วู้ ถ่ายคลิปไหมเอาเอาคลิปไหม เอา ว้าวอุ้ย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  โอ้
สายน้ำแห่งเกียรติ
โอ้ โอ้โห อุ้ยอุ้ยมาเป็นยวงเลย ไปดูข้างในเปล่า โอ้
มันกว่า มันกว่าเชียร์มวย
ปังเวอร์โอ้ โอ้ โอ้โหไพศาล โอ้โห อ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ว้าว โอ้กลางหัวเลยกลางหัว โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันมันแรงมากอ่ะโอ้โห โอ้ ว้าว
แบ่งปันความรุ่งโรจน์ไม่สิ้นสุด
ชอบไหม วินไปเลย โอ้
โดยบริษัทไอคอนสยามซุปเปอร์ลักซ์เรสซิเดนซ์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
จริงอยากให้ไปดูใกล้กว่านี้เนาะใกล้กว่านี้ ต้องเธอไปอีกเธอไปอีก
และบริษัทแมกโนเลียควอลิตี้ดีเวลลอปเมนต์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ตรงนี้จะเห็นจะเห็นเรา เธอไปอีกเธอไปอีก เออ โอ้ วู้ โอ้โห โอ้ โอ้ วู้ โอ้ โอ้ยนู่นนู่นนู่นดูมันย้อยมันย้อยเป็นลุงเลยย้อยเป็นลุงเลยอ่ะ เป็นลุงเลยอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้ยดูตึกดูตึก โอ้ บายบายกล้องนะบายบายกล้องมองไปทางนู้น โอ้
โอ้สะใจว่ะ
โอ้โห โอ้โห เต็มตัวเต็มตัว นี่ กล้องหลัง แล้วกล้องหลัง ว้าว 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 ว้าว
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์พลุของเราครับ
โอ้ ย เย้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบสี่
โอ้ยโคตรมัน
ครับ Welcome to twenty
เย้ โคตรมัน
twenty-four, ladies and gentlemen.
โอ้โห
This is amazing countdown.
หมดแรง
Thank you so much. Have you had a great time tonight? Yes, I'm sure you have.
หมดแดงเลย โอ้โห รุนแรง
Yes.
แล้ว
那欢迎大家来到我们
แล้วโดนมันไปไหนวะเนี่ย
二零二四年新年快乐，
โอ้โห
龙马精神。那主要呢，今天呢，算是我们可以手牵手、心连心，共同创造属于我们的美好瞬间，更多精彩的未来。
บินไม่ไหว โอ้โหตังเวอร์ เป็นไงเป็นไงสะใจป่ะ เอาไว้พอแล้ววัน
มากขึ้นสำหรับทุกๆคนในที่นี้นะครับผม
โอ้ยฟิน วู้ ไหลเลย
ปีหน้าเดี๋ยว
เย้เป็นไงเห็นไหมที่ครูเล่าให้ฟังครูเคยเล่าให้ฟังในวีอาร์
พวกเราทุกคน จะกลับมาเจอกันอีกอีกรอบนะครับผม
พี พี ด้วยเนาะว่า บรรยากาศอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็ได้พาเด็กๆมาสมใจเย้ปรบมือ
แน่นอนครับ ยินดีขอบคุณให้กับคุณแนะนำนะครับผม So
ดีใจด้วยเนาะ
could you say something to everyone here for the new year?
เย้
โอ้
อะ
ยพี่เธอ
เออหายใจกันไม่ทันเลย
Amazing fireworks show.
อ้าว อวยพรเลยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือ่เบิกบานล้านลามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามแล้วก็มีสติรู้ตัวนะอยู่ในพื้นที่สว่าง
โอ้ ย ใช่พี่ ใช
กระจ่างแล้วนะแล้วก็
Thank you so much.
อยู่กับซอส
Kun Yong could you say something to your fans here today?
ตลอดไปนะลูกไม่มีอะไร จะเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่เท่ากับตัวเองเนี่ยได้จูนซอสอีกแล้วในพิมพ์ประโยคนี้
สุด ใช่การจูนซอนคือที่สุดแล้วแล้วก็เกิดใหม่ไปกับซอนคือที่สุด
เออ
สวัสดีปีใหม่ครับ
แล้วเออแล้วก็แบบ
เย้
ลามาชูชูวากาเซ แค่นี้ก็สุดยอดครับ ซีกันนุนิวครับผมเชิญอวยพรทุกท่านครับ
ปีหน้าแบบว่าโอ้ยสะใจมากเอากายมาสัมผัสเองสะใจมาก
ครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนก็ขอให้ปีหน้ามีแต่ความสุขแล้วก็มี
ปีที่แล้วเนี่ยก็มาแถวนี้เหมือนกันแต่ว่าแบบ
สิ่งสวยงามพลังบวกตลอด
เสียงไปไหนเสียงไปไหน
ปีนี้เสียงไปไหนวะ
เสียงไปไหนแล้ว
เชียร์มวยเชียร์มวยซอสเชียร์ปุ๊แบบ
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year 新年快乐ครับ
โว้
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยการจูนซอสคือที่สุดแล้ว
มาทางนี้บ้างใน
แล้วก็แบบว่าการเอาการมาสัมผัสเนาะแล้วก็นัวไปกับซอสอะคือที่สุดแล้วจริงๆ
ใช่
ก็สวัสดี
เออแบบว่าประสบการณ์
ต้อง
ปีใหม่
ที่
จูนก่อนจูนก่อนอันนี้เอ็ก
ผ่านการจูนซอสอะคือที่สุดแล้วจริงๆเออ
ขอให้สุขภาพร่างกาย
จะได้รับดื่มด่ำได้อย่างเต็มที่ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เราจะเราก็จะฟินกว่าชาวบ้านเลยนะจะบอกไว้ให้
ฟินมาก ใช่ฟิน
ขอบคุณครับ
เนาะเออ
มาก
เชิญผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จากทางไอคอน
ฟินกว่าชาวบ้านเลย
ปีนี้ก็คือแบบว่าโอ้โห
สยามทุกท่านเลยนะครับผม
โหแบบว่าตรงหน้าแบบว่า
สะใจมากเลยเมื่อกี้นะปุ้ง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 
โอ้โหสะใจมากตุ้ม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 
เชิญครับ
ปุ้ง
เลย เออสะใจมาก
โอ้โหนี่ไมค์แบมแบมเลยนะครับ
โคตรควีนเย
จะจะร้องร้องเพลงด้วยเลยไหมค้รับ
เอาไว้พรยัง
พร การจูนซอสคือที่สุดแล้วให้ทุกคนกลับไปจูนซอสเนาะเออแล้วก็มีความสุขแล้วก็เกิดใหม่ได้ทุกวันจริงๆ
เออ จูนซอยคือที่สุด
ไม่ต้องรอปีใหม่เลย คือเกิดใหม่ได้แบบเป็นอมตะด้วยการจูนซอสจริงๆนะด้วยการเกิดปัญญาจริงชีวิตก็เป็นอมตะแล้วก็เริ่มใหม่ได้เสมอจริง
อืม
ไม่ต้องรอตามปฏิทินใดๆเลย
ขอบคุณมากครับผม
ใช่
จริงๆเนาะ
Thank you so much to everybody on the stage ขอบคุณ
ปีใหม่ก็ช้าไปแล้วนะลูกนะ
ใช่มันยุค
มากครับ
เออ
เก่าไปมากๆ
ทุกท่านครับ
เออ แต่ว่าเราก็มา enjoy
นะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้ง
ในโลก
เออ
ให้กับ
นี้เนาะลื่นไหลไปกับทุกทุก
掌声鼓励给他们，谢谢大家，
เทศกาลของซอสเออ
เอ
谢谢。ขอบคุณนะครับ
รักทุกคนเลย
ขอบคุณครับครับเชิญลงได้เลยครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ
โอ้โห
New Year Have a very happy New Year.
นี่คือเขาดาวที่เรียกว่าสุดยอดประทับใจครับ
เอ
ขอบคุณน้องสองท่านนะครับผมน่ารักมากครับ
ไม่ได้ถ่ายกล้องหลังให้หน่อยดิแป๊บนึง
มา
สามท่านนี้ครับ ยังคงอยู่กับเรานะฮะ
เฮ้ค่ะ เย้
ถ่ายรูปหนึ่งรูปโอ้โห
เฮ้
เดี๋ยวจะมีโชว์สุดพิเศษเป็นของขวัญพิเศษใช่ไหมคะคุณแมทธิ
ว้า ว
สวัสดีปีใหม่
ว
เย
ครับ มีอีกแน่นอนครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ
้
รักทุกคนเลยเย
ความมันของเราฮะยั
เออรักทุกคนแล้ว
้
งอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ
ก็อวยพรทุกคนนะรักทุกคนเหลือเกิน
ค่ำคืนนี้ฮะเขา
ใช
แล้วก็อวยพรตัว่เองเยอะๆไหนพิมพ์อวยพรตัวเองมาหน่อย
ดาวกันไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
เนาะขอให้เป็น
พิมพ์อวยพรตัวเองมา
ก่อนไปครับให้เวลา
ความรัก
หน่อย
ถ่ายรูปไปนิดนึงฮะ
เป็นความรักที่ล้นเหลือยิ่งขึ้นไปเลย
เดี๋ยวตั้งผมจะแวะไปสักหนึ่งรูป
แล้วก็แบบว่าจูนซอสยิ่งขึ้นไป
เสียงไปไหน
อัปเกรดบรรยากาศเสียงแมนเลยอัปเกรดบรรยากาศยิ่งขึ้นไปแล้วก็ appreciate
ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมกันนับถอยหลังเขาดาวไปพร้อมๆกันเมื่อ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะแล้ว
นี้คือสวยมาก
สวยมาก
ก็สว่างกระจ่างยิ่งขึ้นไป
สวยแบบ breathtaking เรืองหายใจจริง
โอ้ยแล้วก็สดใสเบิกบานใจ
ๆจริงฮะแล้วก็มี
ๆค่ะ
ยิ่งขึ้นไปเนาะ
ดีไซน์ที่มา
เอ
เออมีความ
ด้วยนะ
อ
สว่าง
ครับผม
เออ
เรียกว่าไม่จบลงง่ายๆครับและ
เอ อ
เย้วู
ค่ำคืนนี้ เราอยู่กันมาตั้ง้แต่ช่วงหัวค่ำแล้วนะฮะบางคนอยู่กันมาตั้งแต่ตีห้า
ปีใหม่เย้
อะไรอะไร
ครับใช่เพื่อจะรอโชว์สุดประทับใจโชว์ประวัติศาสตร์หน้าไอคอนสยามแห่งนี้ครับเราอยู่กันร่วมเขาดาวกันพร้อมพลุห้าหมื่นกว่าดอกครับโดรนโชว์ของเรานี่สุดยอดสวยที่สุดในประเทศไทยแน่นอน
ก็คือแบบว่า ได้นะทุกคน
สวยมากแล้วก็เป็นโดรนแบบนับถอยหลังเขาดาว
ใช่ครับ
อ้าวยังจะมีโดนอีกเหรอ
ด้วยเป็นการผสมผสานเอาเทคโนโลยีแล้วก็ความพิเศษความสวยงามความอลังการลงไปที่ปรากฏการณ์หยุดโลกจริงๆค่ะ
จบยังไม่จบเหรอ
ใช่แล้วครับผม但是呢，今天算是一个最盛大在暹罗天际 Icon Siam 这边过年。
เมื่อกี้โดนมันอยู่ตรงไหนเหรอ
所以呢，真的非常感谢在座的每一位
มันหายไปเลยปะล่ะ อ้าว
来到 Icon Siam 跟我们一起跨，就是庆祝这个跨年节日啊！祝大家新年快乐，
ร้อนมากครับตอนนี้อยากเอาเสื้อออก
龙马精神，龙年行大运。
ถอดไปคุณครูมา
ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปีนี้เราก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมๆกันแบบเต็มไปด้วยความสุข
ยี่สิบสี่เองเหรอ
สีสันสดใส
นึกว่าสามสามพันแล้วอ่ะ
นี่สามพันสิบแปด
สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะ ยังยี่สิบสี่เหรอ แสดงว่าเราก็คือยังมา เออ มาย้อนยุคกันอยู่นะเนี่ยในพื้นที่นี้
Thank you so much.
จริงคุณครูยังงงอยู่เลยว่าทำไมแค่ยี่สิบสี่เองวะเนาะ
เหมือนมันไปนานมากแล้วอ่ะเหมือนมันมีสามพัน
New Year twenty twenty-four here at Icon Siam here in Thailand here. Wish you all
อินไม่ไหวเดี๋ยวเอาชุดออกก่อนตอนนี้
happy and healthy twenty twenty-four. And next up, the final part of this evening from our
Yay. ปิดไลฟ์แล้วเหรอ
international artist and iconic historic show. Yes, these three members are back. So, give it up for
เขาจะมีเซอร์ไพรส์อันเนี้ย
Let's go!
ฝากถือแป๊บนึงดิ
Ring
เปลี่ยนเสื้อหน่อย
ไปครับ โอ้ย special show ดูสิ special show โอ้ยเขาจะมาโชว์สามคนปะเนี่ยอัดคลิปก่อนนะอัดคลิปก่อนนะไว้มา
เออบังไหมคะบังไหมคะ
ไม่บังไม่บัง
เออโอเคครับขอบขอบคุณครับ
สวย
วู้
Hey,
เหงื่อแตกเลยอะ
one, two.
I got a message, message.
เกาหลีไม่ไหว
지금 심심해 말이 내 손이 바빠 바빠 대화가 끊기지 않게 맞춰가고 싶은 너의 가로세로처럼 취향을 말해줘 널 알아가게 마음과 마음이 닿게 손과 손이 닿게 쉬다가도 되는 나의 품에
ไปแล้วไปแล้วรักทุกคนเลย รักลูกรักลูกจุ๊บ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 อวยพรตัวเองอวยพรตัวเองกันเยอะๆเลย ไหนคิมอวยพรตัวเองกันเลย เย้พิมพ์อวยพรตัวเองกันเยอะๆเลย
자연스레 시작해 서로에 대한 얘기 어쩌면 아찔한
รักลูกรักลูก
모든 길은 열어줘
เต้นเป็นที่ไหน
널 웃게 해줄 사람.